สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel นะครับ มาอยู่กับสล็อต PG ครับ มาอยู่กับเกม ไรส์ออฟอพอลโลอพอลโลอะไร มา วันนี้ก็มาที่ทุน สองพันเก้า ครับ มาปรับ bet ยี่สิบ ซื้อ free spin ไหมเอาซื้อไปที่พันห้าครับ มาครับ มาดูครับว่าจะเกลือไหม มาช่วยลุ้นหน่อยครับผม มา มันเริ่มเกมกันเลยครับ เอ้าสิบสองครั้งนี้ จะขาดทุนไหม ไม่มาครับ ไป ต่อครับ ไม่มาอีกแล้ว เอาสวยครับ สามสิบหกบาทครับผม เอาสวยไปอีกทีครับ แตกไปอีกร้อยแปดสิบครับผม ไหลอีกไหม เอาสวยครับผม อีกเจ็ดสิบสองบาทครับ คูณเก้าเข้าไปแล้วครับผม ได้ไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปดบาทครับ ก็ถือว่าโอเคครับไป ต่อเลยครับผม อีกเก้าสิบหกบาทครับผม จะคุ้มกับค่า free spin ไหมมาดูการแตกกันครับ เอาสวยครับผม สามสิบบาท ก็เงินเหมือนกันครับผม ไปครับ เหลือห้าครั้งมาดูครับ สี่สิบแปดบาทครับ ไม่ไหลครับ เหลือสี่ครั้งแล้วครับ แตกไปสี่ร้อยโอ้ ได้ไปอีก เก้าสิบหกครับผม เก้าสิบหกบาท ตอนนี้ก็ได้ห้าร้อยอยู่เลยครับ ห้าร้อยห้าสิบแปดครับ มันจะคุ้มกับค่า free spin ไหมครับเนี่ย อืม เหลือครั้งเดียว เอาสวยครับ แตกไปอีกห้าสิบสี่บาทครับผม ไหลไหม ไม่ไหลเลยครับ โอ้โห อื้อหือ เกลือจริงๆครับ ได้ไปแค่หกร้อยสิบสองบาทครับ อย่างนี้ต้องซ้ำไหมครับ อย่างนี้ ผมว่าต้องซ้ำเลยครับ อีกพันห้าครับ มา ไม่ได้ครับ กำไรต้องมาครับ จังหวะนี้ ขาดทุนมากก็ไม่ดีครับ ไปครับ ลืมกันเลยครับ มาดูกันครับ ครั้งนี้จะเป็นยังไง เอาสวยครับผม สามสิบหกบาทครับผม เอาสวยไปอีกทีครับ หกสิบบาทครับ ไม่ไหลแล้วครับ หมดครับผม เอาสวยครับ สามสิบหกบาทครับ ไหลไหม ไม่ไหลอีกแล้ว เอาสวยครับ สิบสองบาทก็เอาครับ ก็เงินเหมือนกันครับ มาดูสิครับ free spin พันห้า สองตาก็สามพัน มาดูครับ มันจะแตกคุ้มไหมครับ เอาสวยครับ บ้างนี้แตกไปอีกสี่ร้อยแปดสิบครับผม มาครับ ถูกต้องเข้าข้างเราบ้างแล้วครับ จะเกลืออยู่แบบนี้ก็ไม่เอาครับผม มาเหลือสิบเอ็ดครั้งครับ มา โตกันยาวๆเลยครับ ไม่มาครับ เงียบจริงๆ เอาสวยครับผม สี่ร้อยแปดสิบครับผม บ้างนี้ เอาสวยครับผม อีกพันห้าสามสิบหกบาทครับ เอาสวยไปอีกทีครับ สองร้อยสิบหกครับผม โอ้โห สวยจัดครับผม ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ มาดูกันครับผม ตัวเลขก็หมุนช้าเกิน โอ้โห ใจแทบขาด มัวแต่รอตัวเลขหมุนครับผม ได้ไปทั้งหมด สองพันสองร้อยสามสิบสองบาทครับผม เอาสวยครับ สิบสองบาทก็เอาเหมือนกันครับผม ก็กระตังนะครับ ไม่ไหลเลยครับผม ไปต่อครับ อือหือ ไปต่อกันเลยครับ อย่าไปหยองครับไป เอาสวยครับผม สิบสองบาทอีกแล้ว เอาสวยครับผม อีกหกบาทครับผม ไหลอีกไหม ไม่ไหลครับ ไปต่อครับ โอ้โห เต็มหน้าไปครับผม หายไปครึ่งเทปเนี่ย มา อีกร้อยยี่สิบครับ มา โตครับ ยังไงครับ ตอนนี้ก็ได้ สามพันแล้วครับ มา ยังไงครับ ไหลไหม ไม่ไหลครับ ได้ไปยี่สิบสี่บาทครับ โอ้โห ครั้งสุดท้าย โอ้โห ก็ได้ไป สามพันครับ ก็เหมือนเท่าทุนแล้วครับ ก็ซื้อ free spin ไปพันห้างั้นก็พอก่อนดีกว่าครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันครับผม